มหาปอนประกาศยุติบทบาทพิธีกรค่ายเพลงโตเกียวมิวสิคนะคะ เกิดหยังขึ้นแล้วพี่น้องขานะคะ หลายคนนะคะก็บ่ทันได้ฮู้หลายคนก็ฮู้จักแล้วนะคะว่าเป็นเกิดหยังขึ้นด้วยเนื่องหยังนะครับ บางคนหลายคนหลาย FC กลับไปเบิ่งโพสต์ของคนนั้นของคนนี้นะคะก็กลับจับมาโยงกันว่าเกิดจากตรงนี้หรือเปล่าเกิดจากตรงนี้หรือเปล่าเป็นเพราะอันนี้หรือเปล่านะฮะต่างๆนานานะฮะทุกคนก็ คำนวณคิดนะฮะว่าเกิดหยังขึ้นเป็นหยังเพิ่นคือนะฮะประกาศยุติบทบาทเป็นพิธีกรด่วนหันกระทั่นจ่อจังสี่เมื่อวานเมื่อก่อนก็คือยังเห็นกันอยู่ดีๆนะฮะ สืบเนื่องนะครับ มหาปอนเพิ่งก็ได้ประกาศยุติบทบาทการเป็นพิธีกรของค่ายเพลงโตเกียวมิวสิคเนื่องด้วยปัญหาสุขภาพพี่น้องขานะฮะประการหาสุขภาพบ่ค่อยจะสู้ดีนักมีอาการเจ็บป่วยบ่อยๆนะฮะ ทางมีอาการ อะไรต่างๆมากมายนะครับซึ่งนับวันยิ่งทวีคูณทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆนะฮะในแต่ละมือจึงบ่สามารถทำงานได้นะครับได้เต็มที่เต็มศักยภาพนะครับได้เท่าที่ควรและคล้ายกับว่าร่างกายต้องการพักผ่อนและต้องการการรักษาโดยด่วนนะฮะนี่เพิ่นก็โพสต์ไว้นะคะ โพสต์ชี้แจงหลายๆคนจะได้เข้าใจนะครับว่าเกิดหยังขึ้นนะฮะอีกทั้งนะฮะใกล้เวลาเปิดเทอมนะฮะใกล้เปิดเทอมของมหาวิทยาลัยแล้วจึงมีความจำเป็นที่จะต้องเตรียมตัวในการเรียนต่อปี 4นะฮะให้สำเร็จเสร็จสิ้นหลังจากที่ได้รับเรียนไปหาประสบการณ์ต่างประเทศ2ปีสมมุติเจ้าขานะคะที่ผ่านมาเนาะ นับจากนี้ขอโฟกัสที่การศึกษาให้สำเร็จนะครับให้สำเร็จเสร็จสิ้นลงเสียก่อนเพื่อไม่ให้เป็นการค้างคานะครับ กะผมจึงขอยุติบทบาทหน้าที่พิธีกร ของค่ายเพลงโตเกียวมิวสิคไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอขอบพระคุณในความเมตตาเอ็นดูของแฟนคลับแฟนเพลงที่ผ่านมานะครับ ตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงบัดนี้ขอขอบคุณไปทางขออภัยนะครับขอขอบคุณไปในทุกภาคส่วนของทีมงานและองค์กร ที่ได้ให้โอกาสได้มายืนอยู่จุดนี้บัดนี้ถึงกาลเวลาที่ต้องสิ้นสุดลงแล้วนะคะหากมีโอกาสคงได้พบกันอีกครั้งและหวังว่าแฟนคลับทุกท่านคงไม่ลืมกันนะครับ นะปลอนะคะ ในส่วนนี้ผมได้พิจารณาอย่างถี่ถ้วนตามกระบวนการคิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมยังไม่ได้ไปไหนยังอยู่ในใจของทุกท่าน ไว้พบกันใหม่นะครับ